สวัสดีครับ พบกับช่อง หนุ่มซำต้องอีกครั้งนะครับ หลังจากไม่ไม่ได้ทำคลิปนาน นะครับ วันนี้จะพามา ลองน้ำยาขัดล้อ ที่ผมทำเองนะครับ สั่งหัวเชื้อสั่ง สั่งหัวเชื้อสั่ง พวก เคมีมาทำเองนะครับ น้ำยาตัวนี้ มาครับ เรามาดูอุปกรณ์กันเลย ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์หลายอย่างนะครับของผมที่ใช้อยู่ ตัวนี้จะเป็นแว็ก แว็กสี เงาภายนอกภายในได้หมดนะครับ ตัวนี้จะเป็น ทายาง ทายางทาพลาสติกที่ผมทำเองนะครับ ทำเองตัวนี้ก็ เป็นเคลือบสีด้านนอกอันนี้ก็ทำเองนะครับ ตัวนี้ก็ทำเองนะครับ เป็นมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็ โอเคใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมลองถ่ายจะลองถ่ายให้ดู ว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้ก็เป็นเคมีที่ผม หาซื้อมาทำเอง นะครับ มันก็มีไม่กี่มันจะมีไม่กี่ตัวนะที่เป็นเคมีหัวเชื้อทำ พวกน้ำยา ยางดำน้ำยาเคลือบแว็กมันมีเคมีมีสูตรมันอยู่แล้วเราก็สั่ง ใน เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับมีเยอะแยะสั่งมาครึ่งนิดนิดนึงบ้าง เอามาลองทำเองดูนะครับ ที่เขาทำขายมันก็ สูตรคล้ายๆกันแต่ว่าเขาอาจจะ เคมีเรื่องการผสมเองผมมันยังผสมไม่ได้ มันก็เลยเป็น แบ่งชนชั้นกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะ เป็นยังไงอันนี้ยังอันนี้ยังไม่ทานะครับ อันนี้ยังไม่ทา แต่ถ้าทาก็ทาหลายวันนั่นแหละ เออมาแล้วเสียงมาแล้ว น่าจะเข้าอยู่นะครับ ลองดู นี่เรามา ต่อ ผมจะลอง ใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัว ใช้อีกตัวหนึ่ง ตัวผสมผสมหลายอย่างผสมจนจนจำไม่ได้แล้วว่าผสมอะไรบ้าง หลักๆก็มีพวก อี เอ กลีเซอรีน สารตั้งต้นทำเครื่องสำอางมัน ซิลิโคน นี่นะครับตัว ทำ ลองตัวนี้ตอน แรกมันอาจจะอันนี้เป็นอะไร อาจจะไอ ตัวแรกมัน น้ำผสมน้ำเยอะไปเข้มข้นแล้วมันโดนความร้อน ยิงไปรอบนึงก็ ออกแล้ว หายแล้ว ยิงไปรอบนึงก็ หลุดออกหมดแล้ว ผมจะถ่ายให้ดูแต่แค่ล้อหน้านะครับ ล้อหลังไม่ได้ถ่ายว่าผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มันหาที่ตั้งได้ มันไม่มี ที่ตั้ง ก็เลยจะถ่ายให้ดูแค่ล้อหน้านะครับ ล้อหลังไม่ได้ถ่าย ฝั่งโน้นก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ให้ถ่ายให้เสร็จก่อน ยังไงผมจะทำคลิปไป ส่วนผสมให้ดู อยู่ที่บ้านนะมันมีอะไรบ้างส่วนผสมผมจะ ลอง ทำคลิปให้ดู อีกทีหนึ่งว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้าง สามสี่อย่างที่ผมว่ามันก็ดำดีโอเค แต่มันยังมันยังเกาะติดไม่ไม่นานเท่าไหร่ใช้ได้สอง สองสามวันอยู่ แต่มันก็ไม่ไม่นานแบบติดทนนาน โดนน้ำโดนความร้อนอะไรก็ก็มีออก ออกบ้างนะครับ อาจจะไม่เห็นผมนะว่า เดินวนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ เดี๋ยวมีโอกาสทำคลิปทำอะไรรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ